สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักธุรกิจทั้งหลาย เป็นยังไงกันบ้างคะ สองพันยี่สิบสาม โดยเฉพาะในยุโรปหลายๆคนที่อยู่ในนักธุรกิจวงการสปา วงการนวดสุขภาพ วงการเวลเนสนะคะ เป็นกำลังใจให้เลยค่ะปีนี้ เพราะว่าไม่รู้ว่าที่ที่อื่นเป็นไหม แต่ว่าในยุโรปในแถบสแกนดิเนเวียเนี่ยค่าเช่าขึ้นกันเป็นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยตามระดับเศรษฐกิจโลกใช่ไหมคะ ปีนี้สู้ไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ขวัญมาให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ แนะนำว่าอย่าไปโฟกัสตรงค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น แต่ให้เรามาโฟกัสให้ถูกจุด ก็คือว่ามาโฟกัสที่เราจะทำยังไง เราจะพัฒนาธุรกิจของเรายังไง พัฒนาร้านของเรายังไง ให้เราสามารถที่จะดึงดูดลูกค้า ลูกค้าดีๆ ลูกค้ากลุ่มที่เขามีเงินมีความรักในสุขภาพที่จะสามารถเข้ามาในร้านของเราได้ดีกว่านะคะ แล้วมันจะทำให้แรงสั่นสะเทือน vibration หรือว่าคุณจะเรียกว่ายังไงก็ตาม เอ่อ อารมณ์ความรู้สึกของเราดีขึ้น แล้วมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้ เพื่อนๆคะ หลายๆคนที่ เอ๊ะ เพิ่งเข้ามาเจอคลิปขวัญครั้งแรก ขวัญเป็นใครก็แนะนำสั้นๆนิดนึงนะคะ ขวัญค่ะ ทำธุรกิจด้านสปาอยู่ ซึ่งขวัญก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละค่ะ ที่ย้ายมาจากประเทศไทยเพื่อมาอยู่เมืองนอกก็คาดหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ก็เป็นไปตามธรรมชาติของชีวิตค่ะ มีล้มลุกคลุกคลานมาบ้าง ไม่ว่าจะยังไงแต่พอมาฝึกฝนฝึกจิตฝึกการพัฒนาชีวิตพัฒนาตนทุกด้านก็ดีขึ้น ส่วนขวัญทำธุรกิจด้านอะไรหรือว่าขวัญทำงานอะไร ขวัญนะคะเป็นคนที่ชอบทำธุรกิจ จะเรียกว่าเป็นนักธุรกิจอันนี้ก็เรียกได้ เป็นคนที่ชอบทำธุรกิจมาตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้ว ตอนอยู่เมืองไทยก็เป็นเจ้าของกิจการ แต่ว่าทำด้านไอทีด้านซอฟต์แวร์อะไรอย่างเนี้ยค่ะ พอย้ายมาอยู่เมืองนอก ก็ยังรักที่จะทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นขวัญก็มาจับธุรกิจสปา ซึ่งตอนนี้ก็ทำสปา เปิดสปามาสาม สามกิจการแล้ว ซึ่งตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำอะไรไม่เป็น เกิดความล้มลุกคลุกคลาน ล้มเหลว เอาความผิดพลาดมาแก้ไขมาปรับใช้ ตอนนี้ก็มาเปิดสปาด้านสุขภาพอยู่ที่เดนมาร์กค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นค่ะ ใครสนใจปรึกษา เป็นเจ้าของกิจการด้านธุรกิจสปาด้านนี้ ขวัญมีความรู้ความสามารถในการให้คำปรึกษาได้เลยค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นค่ะ หลังไมค์หาขวัญได้เต็มที่ ขวัญรับให้คำศึกษาให้คำปรึกษาทั่วในยุโรปเลยค่ะ โดยเฉพาะในแถบสแกนดิเนเวียอะไรอย่างเนี้ยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ทำคอร์สอยู่เรื่อยๆในการที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้ก็ใครที่กำลังอดใจรออยู่ก็รออีกหน่อยนึงนะคะ ใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะ ซึ่งเป็นคอร์สเกี่ยวกับเรื่องของการสอนการพัฒนาฝีมือสุขภาพ ฝีมือของร้านทำยังไงอะไรอย่างเนี้ยค่ะ แต่ตอนนี้สิ่งที่ขวัญทำอยู่เป็นประจำโดยที่ไม่ต้องรอคอร์สก็คือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสปา เรื่องของการพัฒนาธุรกิจ เรื่องของการบริหารธุรกิจอะไรอย่างเนี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มต้นสากกระเบือยันเรือรบตั้งแต่ จะตกแต่งร้านยังไง จัดร้านยังไง หรือว่า Booking ออนไลน์ยังไง หรือการทำบัญชีหรือระบบเว็บไซต์ ระบบหน้าบ้านหลังบ้าน ตรงเนี้ยสอบถามกันมาได้เลยค่ะ ขวัญให้คำปรึกษาเต็มที่ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว ค่าเช่าเพิ่มขึ้นก็จริง แต่ถ้าเรามาควบคุมธุรกิจของเราให้ดีรับรองค่ะ เราจะดึงดูดลูกค้าดีๆ ที่เราจะมีรายได้มากกว่าค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับสายสปาทุกๆคนนะคะ พาขวัญค่ะ